ประทับใจครับการบริการนี่ประทับใจมากครับไม่คิดเลยว่าจะได้รถมาที่นี่
โอ้โห
ดีจริงครับต้อนรับอย่างดีไม่ว่าพี่น้องจะมาสภาพไหนจะแต่งตัวยังไงที่นี่ต้อนรับดีมากครับเขาไม่แบ่งแยกไม่แบ่งอะไรเลยครับต้อนรับดีมากครับทุกอาชีพ
เป็นกันเอง
เจ๊เพ็ญก็ดันให้หมดครับออกได้จริงครับที่นี่ครับผมต้องการรถขายของครับ ต้องขายของสงกรานต์อะไรเงี้ยไม่มีรถวิ่งไม่มีมีแต่มอไซค์มันขนไส้กรอกขนน้ำส้มไม่ไหว บอกเจ๊เพ็ญบอกขอรถวันนี้ได้ไหมเขาจัดให้เลยครับโอเคครับ จริงครับดีจริงๆครับที่นี่ครับ
อยากได้รถไปเพื่อไปต่อยอดธุรกิจ
ใช่ครับ
ราชบุรีเจ๊เพนใจดี ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส
เจ๊เพน
เจ๊เพ็ญรถบ้าน
บ้าน สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับพี่
สมศักดิ์บุญนาคครับ
วันนี้พี่เรื่องงามยามดีวันนี้เลยมาออกรถสวิฟ
ครับ ครับผม
สอบถามนิดนึง พี่ประกอบอาชีพอะไรครับ
ขายไส้กรอกครับ
ไส้กรอกอร่อยไหมครับ
ก็พอได้ครับ
โอ้อันนี้มาที่ร้านแล้วอร่อยมากนี่คือกินกันทางเต็นท์อยากจะกินอีกด้วย
ใช่ ครับ
<laughs> เป็นไส้กรอกอีสานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถามนิดนึงมาที่เต็นท์รถเจ๊เพนเนี่ยชอบอะไรที่สุด
ประทับใจครับ
โอ้โห
การบริการนี่ประทับใจมากครับไม่คิดเลยว่าจะได้รถมาที่นี่ ดีจริงครับ แต่อาชีพอะไรก็ออกได้ครับ
อันนี้ครับผมไม่ใช่หน้าม้านะครับ
ครับผม ใช่ครับไม่ใช่แน่นอนครับ ไม่ใช่แน่นอนครับ
โอเควันนี้ก็โอ้โหแต่ผมเห็นรถแล้วรถสวยมากชุดแต่งนี่จัดหนักจัดเต็มมากเจ้าตัว
ครับผม ครับ
Suzuki Swift คันนี้ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีผมก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย
ครับ
แม่ย่านางสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องรักษาพี่ทุกๆการเดินทางไปไหนก็มีแต่เงินทองไหลมาเทมานะครับ
ครับ ครับ
ไม่มีปัญหาถ้ามาเต้นรถเจ๊เพนรถสวย
เชิญชวนนิดหนึ่ง
ที่นี่บริการสุดยอดมากครับต้อนรับอย่างดีไม่ว่าพี่น้องจะมาสภาพไหนจะแต่งตัวยังไงที่นี่ต้อนรับดีมากครับเขาไม่แบ่งแยกไม่แบ่งอะไรเลยครับต้อนรับดีมากครับ
เป็นกันเอง
ทุกอาชีพ เจ๊เพ็ญก็ดันให้หมดครับออกได้จริงครับที่นี่ครับ
เจ๊เพนไม่ดุนะครับ
ครับผม ไม่ดุใจดีมากครับสวยด้วยเป็นผู้หญิงที่ใจดีด้วยครับ
บางคนเขาบอกว่าเจ๊เพนเนี่ยกลัว
ไม่ดุเลยครับมาแล้วเห็นแก่ตัวจริงเลยแบบไม่ดุเลยครับ โอเคครับ
เรื่องเกินคาดจะออกได้นะพี่ อยู่บนป่องเมืองราชบุรี
ก็พรุ่งนี้ผมต้องการรถขายของครับ ต้องขายของสงกรานต์อะไรเงี้ยไม่มีรถวิ่งไม่มีมีแต่มอไซค์มันขนไส้กรอกขนน้ำส้มไม่ไหว บอกเจ๊เพนบอกขอรถวันนี้ได้ไหมเขาจัดให้เลยครับโอเคครับ จริงครับดีจริงๆครับที่นี่ครับ
อยากได้รถไปเพื่อไปต่อยอดธุรกิจ
ใช่ครับ
หาเป็นบ่อเงินบ่อทองนะครับ
ใช่ครับ
ซื้อรถต้องซื้อที่ไหนครับ
ร้านเจ๊เพนรถบ้านครับโอเคครับ
เจเพนรถบ้านมือสอง ออกได้ทั่วไทยสนใจอยากได้ครอบครอง เชิญมาพ่อแม่พี่น้องออกไม่ยากเย็นเจเพนสั่งลุย